บรรยากาศที่สถานีรถไฟอยุธยานะครับผมเดี๋ยวจะมี ขบวนรถธรรมดานะฮะสายเหนือขบวนที่202จาก พิษณุโลกนะครับผมเข้าจอดนะฮะ ก็ขบวนนี้จะเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับขบวนรถมาแล้วนะฮะ ก็มาในชานชาลาที่2นะครับผม ก็นำขบวน234มานิดเดียวนะฮะ ก็ประมาณห่างกัน 4-5 นาทีนะครับ มาแล้วนะฮะ202แล้วครับผมถูกแล้วนะฮะ จู่ๆก็หยุดนะครับผมไม่รู้ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับผมนะ ต้องระมัดระวัง41 43นะครับ พิษณุโลกนะครับผมกรุงเทพ
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการ
202นะครับผมเข้าประแจนะฮะหน้าสถานีไป ขาล่องนะครับผมในชั้น3